หนึ่งร้อยล้านสามเดือนไม่ได้ ติ๋มช็อก สมปองขนของเกลี้ยง เสียหายจ่อฟ้อง เสียงสั่นไม่มีแม่คนนี้อีกแล้ว ติ๋มทีวีพูลช็อก สมปองขนของเกลี้ยงออกจากบ้าน ทำเสียหายผิดสัญญาสองปี อยู่ดีๆมาเท จ่อฟ้อง ประกาศตระกูลนครไทยสงฆ์อย่าโผล่มาที่บ้านอีก ติ๋มทีวีพูลลั่น ตระกูลนครไทยสงฆ์อย่าโผล่มาที่บ้านนี้อีก หลังสมปองฉีกสัญญารายการทีวี ชี้เจ้าตัวยังเด็ก พูดไม่ฟัง เปิดเพลงดังไล่ เผยความฝันอยากเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เตือนเจ้าตัวระวังเรื่องเงินและการคบคน พบเป็นหนี้กว่า สิบจุดเก้า ล้านบาท เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ติ๋มทีวีพูลที่ปรึกษาบริษัทไทยทีวีจำกัด แถลงกรณีนายสมปองนครไทยสงฆ์ถอนตัวจากรายการโทรทัศน์ ทั้งที่ยังติดสัญญากับทีวีพูลกรุ๊ปเป็นเวลาอีกสองปี นางพันทิพย์แถลงเปิดใจเสียงสั่นเครือตลอดว่า หลังเพิ่งออกรายการตีท้ายครัวไป ไม่คิดจะเกิดเรื่องแบบนี้ แต่แรกนายสมปองเข้ามาหาเอง โดยตนไม่ได้ไขว่คว้าอะไรมา องค์กรเรามีเครือข่ายทั่วประเทศ ไม่มีความจำเป็นต้องไปเอาใครมา ตนก็คิดว่าเขาเคยทำกุศลมาถึง สามสิบ ปี เป็นคนพูดธรรมะแล้วสนุก มีคนติดตาม เขาเป็นเหมือนลูกนกไร้ที่อยู่อาศัย ตนก็แนะนำเขา และใช้สายสัมพันธ์ให้ลูกตนรู้จักกับเขา เพราะตนก็อายุมาก ถึงเวลาต้องรีไทร์ตอนนี้บ้านเรามีอีกหลายห้องที่จะให้เขาพักได้ โดยต้องไปปรับปรุงนิดหน่อย ก็หวังอย่างยิ่งว่าตนจะเดินสายธรรมะพูดไปทั่วโลกได้ เพราะ หก ปีที่พบปัญหาทีวีดิจิทัล ก็ได้ศึกษาธรรมะเยอะมาก ทำให้เราพ้นทุกข์โดยไม่ต้องคิดฆ่าตัวตาย มีหลายคนเป็นห่วงตนติดต่อมาหา เพราะตนใจอ่อน บางทีก็แข็ง และครอบครัวเราก็เป็นสายบุญ กลัวเราจะถูกหลอก ตนก็บอกไม่เป็นไร ก็คือได้ปรับปรุงบ้านหมดไปเกือบล้าน เพราะนายสมปองบอกว่าอยากใช้ข้างบ้านเป็นสำนักงานสไตล์ลอฟที่ยังทำไม่เสร็จ เพราะเขาอยากทำธุรกิจ ตนบอกเขาว่าค่อยๆทำ รายได้รายจ่ายพอกันหรือไม่ เพราะเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้ ตนมองว่าเขายังเด็กมาก เขามีความฝันเยอะมาก อยากมีตู้ไวน์ในห้อง ตนก็ซื้อให้ ไม่รู้ว่าเขาดื่มไหม แต่ก็คิดว่าในเมื่อเขามาในบ้านเราแล้ว ถ้าจะเสียก็มีแค่นี้ ความฝันเขาอยากเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดังแต่ตนอยากให้เขาเป็นนักพูด เขาก็ไม่สนใจ ตนมองว่าภาพลักษณ์เป็นเรื่องสำคัญ แต่เขามองเรื่องเงินมากกว่า ถึงกับเคยบอกว่าจะมีเงินร้อยล้านในสามเดือนด้วย นายสมปองบอกว่าไม่มีเสื้อผ้า นายบุญเกียรติโชควัฒนา ก็ให้มาเป็นของขวัญ เป็นเสื้อผ้าสามชุดใหญ่ๆ หมดไป แปดหมื่น บาท และซื้อเพิ่มอีกกว่า สามหมื่น บาท หมดไปร่วมๆหลักแสนบาท ยอมรับว่าเสียใจว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้เขาทะเยอทะยานอยากรวยเร็วๆ เราก็บอกปลูกต้นไม้ต้องค่อยๆปลูก จะให้เร็วต้องเป็นเงินเทา ไม่ใช่เงินปกติ เมื่อก่อนเขาอาจมีคนถวายให้ตลอดก็คงไม่เข้าใจ เขาบอกว่ามีหนี้รวมกว่า สิบล้านเก้าแสนบาท เพราะเคยทำสวนยางพาราให้ครอบครัว เลยไปกู้เงินนอกระบบ ไล่ซื้อที่ดินสปก.กว่า สามร้อย ไร่ มันไม่ใช่ง่าย ต้องใช้ความพยายามสูง สุดท้ายทำไม่ได้ เขาพยายามขายก็ขายไม่ได้ ติ๋มทีวีพูลกล่าวนายสมปองบอกว่าเป็นศิษย์หลวงพ่ออลงกต แล้วหลวงพ่อก็สงสารเรื่องหนี้สิน ถึงกับให้ลูกศิษย์คนสนิทไปปิดหนี้ให้นายสมปอง เขาก็ส่งให้บ้าง ไม่ให้บ้าง พอมาถึงตนก็สงสาร มองเขาเหมือนลูก แต่เรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเขา ตนทำทุกอย่างไม่บกพร่องเหมือนเป็นแม่ ทอดไข่เจียวให้กินเวลากลับมาตอนดึกแต่พอพูดอะไรเขาก็ไม่อยากฟัง เวลาว่ายน้ำตอนเช้าก็เปิดเพลงดังมาก กลบเสียงตน เขาก็เหมือนเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งออกมาทุกอย่างอโหสิให้หมด ก็อวยพรให้โชคดี ไม่ต้องมาเจอพี่ ไม่ต้องคิดถึงกัน เพราะเขาไปก็ไม่บอกลา ตระกูลนครไทยสงฆ์ไม่ต้องมาที่บ้านนี้อีกต่อไป จะไม่มีคนชื่อสมปองในช่องนี้ เรากำลังไล่ลบชื่อเขาออกไปทั้งหมด ไม่อยากใช้คำว่าเนรคุณ แต่เขาไม่มีแม่ติ๋มในชีวิตอีกต่อไปแล้ว เขาก็มีแต่แม่ตาลของเขา จากนี้ก็ไม่เผาผี ถ้าเขาตาย ตนก็น่าจะตายก่อนเขาถ้าเขาจะโทรมาหาตนก็จะไม่รับ เมื่อวานเขาให้คนมาเก็บของทุกอย่างจนว่างเปล่า เสื้อผ้าก็เอาไปหมด ทิ้งไว้เพียงรูปตน ยอมรับว่าเสียความรู้สึก ที่ผ่านมาก็ไม่เคยทะเลาะกัน แต่เคยเตือนให้เขาระวังเรื่องการคบคน ระวังเรื่องสีเทา และระวังเรื่องการใช้เสียง เพราะเขาชอบตะโกนติ๋มทีวีพูลกล่าวต่ออีกว่า ตนได้เรียกประชุมให้หาเงินใช้หนี้เขาภายในหนึ่งปี ไม่ให้หลุดเรื่องธรรมะ ลูกชายก็คิดรายการโทรติดทิศตอบทางทีวีพูลออนไลน์ และรายการซิทคอม มาหาพาสนุกทางช่องเก้า อัดไปแล้ว แปด ตอน และอีกรายการคือถึงไหนถึงกันที่ออกอากาศทางช่องห้า ไลฟ์สดเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ทำอะไรให้กับสังคมไม่ใช่แค่การรีวิว เพราะเขามีค่าตัวครึ่งชั่วโมง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเขาเซ็นสัญญากับเราไว้ สอง ปี จากนี้ต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูว่าเราเสียหายอะไรบ้าง รวมถึงเงินกว่าหลักล้านบาทที่เราจ่ายไปแล้ว เขาจะรับผิดชอบอย่างไรบ้าง เขาได้ค่าตัวแพงกว่าดาราด้วย วางแผนให้เขาจะได้เงินเดือน สองแสนห้าหมื่น บาทด้วยเราทำบันเทิงก็ได้ แต่เรามาทำกับเขาเพราะอยากช่วยเหลือเขา แต่เขาคุยแต่เรื่องเงิน ซึ่งกรีดเลือดตัวเองทั้งนั้น ว่างเปล่าสำหรับเขา ไปดูที่ห้อง ว่างเปล่า เขาขนของไปหมด ไม่บอกเลย ช็อกเสื้อผ้าที่ซื้อให้ก็ไม่เหลือ ไม่ต้องเอามาคืน อโหสิกรรม ไม่ต้องมาเจอกัน ตนไม่อยากให้ฟ้องร้อง แต่ถ้าจำเป็นก็ต้องทำให้เป็นกรณีศึกษา ต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่ดี ก่อนหน้านี้ตนก็ติดต่อคลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งให้ดูดไขมันให้เขา ล็อกเวลาเรียบร้อย กระทั่งวันนี้เขาได้ไปไลฟ์สดศัลยกรรมเจ้าอื่น ยืนยันว่าไม่มีเขาก็ไม่กระทบทีวีพูล แต่รายการของลูกตนต้องทำใหม่ทั้งหมด ถามว่าถ้าเขามาขอโทษจะกลับมาได้ไหม ติ๋มทีวีพูลกล่าวว่าไม่ค่ะ เมื่อวานอโหสิกรรมแล้ว ใจเต้นแรง หลังจากช็อกเจอห้องว่างเปล่า เขาคงอยากหาปีกอินทรีใหญ่กว่านี้ เขาอยากจะมีร้อยล้าน เขาบอกหลวงพี่อุเทน บอกว่าเขาจะมีร้อยล้านในสามเดือน แต่อยู่ดีๆมาเทเสียหาย ขอให้เขาโชคดี เขาฉลาดมีวัฒศิลป์ คนเชื่อเขาแน่ ขอให้เป็นนักร้องลูกทุ่งโด่งดังอย่างที่เขาฝันตั้งใจด้านนายกันตพงศ์กล่าวว่างานต้องดำเนินต่อไปไม่หยุดแค่ตรงนี้ แต่มองว่านายสมปองก็มีแง่ดี และแง่ที่เราอาจไม่รู้ทั้งหมด เขาก็คงมีแนวทางของเขาในอนาคต ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ร่วมงานกันต่อ แต่ก็ขอให้เขาโชคดี โดยหากเขามาเคลียร์เรื่องค่าเสียหายกันได้ ก็ยังมีทางออกอื่นอีกที่อาจจะไม่ต้องฟ้อง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด